บริษัทชุมพลโลหะกิจ เป็นศูนย์รวมอุปกรณ์ก่อสร้างและเครื่องมือช่างที่ครบวงจรที่สุดในย่านรามอินทรา กม. 4มีสินค้าให้เลือกสรรมากกว่า 1,000 ชนิด ทั้งสินค้าใหม่และสินค้ามือสองที่มีคุณภาพ ระดับเกรดเอในราคาถูกกว่าที่ท่านคิด สะดวกซื้อ สะดวกหา ราคาประหยัด ถนัดเรื่องซ่อม บริการทันใจ ต้องบริษัทชุมพลโลหะกิจ จำกัด เท่านั้นค่ะ เครื่องดัดเหล็ก 25 มิล น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายสะดวกและรวดเร็ว ใช้งานคล่องตัว ดัดเร็ว เสร็จเร็ว ได้ปริมาณ สามารถดัดองศาได้ 2 ขนาดพร้อมกัน สามารถดัดเหล็กได้ตั้งแต่ 9 มิลถึง 25 มิล เป็นระบบเฟืองไม่ต้องเสียเวลาถ่ายเปลี่ยนน้ำมันและซีล เครื่องตัดเหล็ก 25 มิล เป็นระบบไฮดรอลิก รอบเร็ว พกพาสะดวก ตัดเร็วแรงดี แฮนด์ลิฟต์ยกของ 2.5 ตัน โม่ผสมปูนเล็ก สะดวก รวดเร็ว กระทัดรัด และเคลื่อนย้ายง่าย สามารถผสมหินปูนทรายได้ครั้งละครึ่งลูก เป็นพวงมาลัยแบบกลม ตัวเฟืองเป็นเหล็กที่มีคุณภาพอย่างดี สกัดนำเข้า PH65A ตัวใหญ่ แรงดี ทนทานและมีคุณภาพ ราคาย่อมเยา สามารถสกัดได้งานใหญ่เทียบเท่ากับสกัดของญี่ปุ่น ถูกจริงดีจริงพิสูจน์ได้